รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาเข้ามา คนที่เข้าใจ ห่วงใยดูแลสุขภาพกาย ด้วยหัวใจ ด้วยแนวคิดใหม่ แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้งวินิก้าสูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ชาขาวผสมสมุนไพรเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตชีวาพบกันเช้าๆแบบนี้ทางช่อง สามสิบสาม แห่งนี้กับการรับความรู้ในการดูแลสุขภาพกันนะคะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของอากาศค่ะ หลายๆคนบอกว่าตอนนี้เนี่ยสนใจดูแลสุขภาพนะไป wellness ไปเสียเงินซื้อคงซื้อคอร์สเกี่ยวกับการอบโอโซน เดี๋ยววันนี้จะมาเฉลยค่ะว่าการไปอบโอโซนนั้นมันดีต่อสุขภาพจริงหรือเปล่านะคะ ส่วนข่าวสารประจำสุขภาพสัปดาห์นี้ขอเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายกันก่อน เขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ต้องออกกำลังกายอะไรมากมายนะ ขอให้แค่ออกกำลังกายขยับเขยื้อนสักวันละ สิบห้า นาที ก็สามารถช่วยดูแลสุขภาพได้เป็นเพราะอะไรไปติดตามกัน นอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วก็อยากจะแนะนำพวกอาหารเสริมวิตามินบางอย่างที่เหมาะกับสุขภาพของเรานะคะ เช่นการทานวิตามินดี หรือว่าการทานพวกกลุ่มพวกโอเมก้า สาม นะคะ และปิดท้ายกันค่ะสำหรับเรื่องของดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจนะคะ ย้ำเลยค่ะว่าตรวจตามีความสำคัญมาก เพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณมีโอกาสเป็นต้อหินได้ ตั้งแต่คนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ก็มีความเสี่ยงต้อหินนี่คือตาบอดนะคะ เดี๋ยวมีรายละเอียดให้ติดตามกัน และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์นี้ค่ะ
การศึกษาจาก King College London วิจัยในคนทั่วโลกกว่า สองหมื่นหกพัน คนพบว่าสภาวะจิตใจจะเริ่มเสื่อมถอยลงหลังจากทำงานที่โต๊ะต่อเนื่องเพียง สอง ชั่วโมง โดยระดับความเครียดจะเพิ่มขึ้นหลังจาก สี่ ชั่วโมง อย่างไรก็ตามการทดลอง Desk Break หรือการพักเบรกจากโต๊ะทำงาน ช่วยย้อนกลับผลกระทบดังกล่าวได้ โดยพบว่า หนึ่ง เพิ่มการเคลื่อนไหวหรือออกกำลังกายเพียง สิบห้า นาทีในระหว่างวัน สภาพจิตใจดีขึ้น ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สอง เคลื่อนไหว สิบห้า นาทีในระหว่างวันทุกวัน เป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ ช่วยลดความเครียดลง สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสมาธิ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สาม ผู้เข้าร่วมรายงานว่ารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สงบและยืดหยุ่นมากขึ้น ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ กรมการแพทย์เปิดเผยว่าต้อหินเป็นโรคที่นำมาสู่การสูญเสียการมองเห็นอย่างถาวร ในคนไทยที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปีพบต้อหิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้โรคต้อหินแทบไม่มีอาการแสดงในระยะต้นเลย จนเมื่อโรคดำเนินไปจนสุดทางจึงมีอาการเช่น มุมมองของภาพแคบลง และมีการสูญเสียการมองเห็นในที่สุด ดังนั้นการคัดกรองโรคตาจึงมีความสำคัญโดยเฉพาะในคนที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไป คนที่มีประวัติครอบครัวเป็นต้อหิน คนที่ได้รับอุบัติเหตุทางตา สายตาสั้นมาก สายตายาวมาก มีโรคประจำตัวเช่น เบาหวาน รวมถึงคนที่ใช้ยาสเตียรอยด์ ที่สำคัญ การรักษาทางเลือกเช่น อาหารเสริม การนวดตา เป็นการแอบอ้างและโฆษณาเกินจริง งานวิจัยตีพิมพ์ในวารสาร Nature Aging พบว่าการกิน โอเมก้า สาม และวิตามินดี ช่วยชะลออายุชีวภาพหรือตัวชี้วัดว่าร่างกายเสื่อมสภาพช้าหรือเร็วกว่าอายุปฏิทิน ซึ่งนับจากวันเกิด งานวิจัยนี้ศึกษาในผู้เข้าร่วม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน อายุ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเอ็ด ปี โดยตรวจสอบผลกระทบของการกินวิตามินดี โอเมก้า สาม และการออกกำลังกาย ต่อการเปลี่ยนแปลงของ ดี เอ็น เอ พบว่า หนึ่ง การกิน โอเมก้า สาม หนึ่ง กรัมต่อวัน ช่วยชะลออายุชีวภาพได้ สามถึงสี่ เดือนในช่วงเวลา สาม ปี สอง กิน โอเมก้า สาม หนึ่ง กรัมต่อวัน วิตามินดี สองพัน ไอ ยู ต่อวัน และออกกำลังกายครั้งละ สามสิบ นาที สัปดาห์ละ สาม ครั้ง ช่วยชะลออายุชีวภาพ และลดความเสี่ยงของการเข้าสู่ภาวะก่อนเปราะบางได้ถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และลดความเสี่ยงของมะเร็งที่ลุกลามได้ถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา